สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่ เข้ามานะคะ support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็มาลงคลิปที่สองให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยุ่งมากกับการเคลียร์คิวนะคะ เคลียร์ต่างๆมากมายเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิกนะคะ support ทางช่องคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของไลฟ์สดก็จะมาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะ แล้วก็ท่านใดที่เป็นสมัคร Crown หรือ Crown Ambassador นะคะ ประจำเดือนนี้ก็ Request กับ Topic ได้เลยนะคะ ในแถบชุมชนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจติดตามช่องนี้ แล้วก็ได้รับพลังงานดีๆในทุกๆวันนะคะโอเคค่ะ topic ของเรานะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่อยากที่จะทำให้ทุกคนได้รู้กับสิ่งที่ ต้องระวังนะคะ เมื่อความรักที่กำลังจะเข้ามา หาทุกๆคนนะคะ สิ่งที่ต้องระวังกับความรักที่กำลังจะเข้ามานะคะ ไม่ว่าตอนนี้ใครจะมีคนคุยอยู่ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ หรือเหมือนกับเพิ่งเริ่มรู้จัก หรือว่าเริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ ไม่ได้พัฒนาไปไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ใครที่ยิ่งคุยคุยอยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีทรายอะไรบางสิ่งบางอย่างพิเศษ อาจจะเก็บเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าไปปรับใช้ก็ได้นะคะ ลองดูนะว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ เรามาถามไพ่กับความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ โอเค <laughs> ออกมาแล้วนะคะ หน้าแป้นเชียร์นะคะ หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเชียร์นะคะ สิ่งที่ต้องระวังกับความรักนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ กับทุกๆคนเลยนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยเป็น คุณจะเจอ คนที่เขาแบบ อาจจะยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์นะคะ เป็นเก้าถ้วย เป็นคนที่พร้อมอะ พร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน แต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้ ที่จะ คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ เขาคุณอาจจะพบเจอกับคนที่เขาดูดีมีเสน่ห์แล้วก็ friendly นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ใน ในตัวตนของตัวเอง ดูคาสโนวา คาสโนวีนะคะ อาจจะมีคนคุยคุยแต่ไม่ได้ คอมมิตเมนต์กับใคร แต่ถ้าเขาคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ เขาก็เป็นคนที่ support ดูแลคนรักเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ เก้าถ้วย สิ่งที่ต้องระวัง กับความ รักที่กำลังจะเข้ามา หาคุณ สองถ้วย สิบไม้เท้านะคะ สองถ้วยแล้วก็ Devil นะคะ พลังงานของ Devil เราจะเปิดไพ่ สิบเอ็ด ใบ ราชาเหรียญ บางท่านอาจจะได้พบเจอนะคะ ธาตุดินราชาเหรียญผู้มั่งคั่งนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ฐานะดีร่ำรวยนะคะ มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี คือเขาขาดอย่างเดียวคือการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ คือขาดความรัก และก็เป็นคนมั่นคงด้วยนะคะ เป็นคนมั่นคงรักเดียวใจเดียวใช่คือใช่รักคือรัก แต่จะมีความเป็นผู้ใหญ่มาก นิ่งมาก สงบมาก รักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ เป็นคนวัตถุนิยมค่ะ มองความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง จับต้องได้จริงๆ ถ้าคุณพูดอะไรออกไป เขาฟัง แต่เขาไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะคะ ยังไงเขาก็ไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะต้องพิสูจน์ นะคะ เขาจะต้องพิสูจน์ พิสูจน์ว่าจริงไหม ใช่ไหมนะคะ สิ่งที่คุณพูดมันจริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า ต้องเห็นด้วยตา นะคะ ได้ยินแล้วต้องเห็น ต้องสัมผัส ต้องพิสูจน์ให้ได้ คือทุกสิ่งทุกอย่างต้องพิสูจน์ให้ได้ คนคนนี้นะคะ จะไม่มีความ ฝันความมโนให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าเพ้อพกไปไกลนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วย ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆนะคะ และก็เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวแบบมั่นคงนะคะ ท่านใดที่รู้สึกว่าค้างคาอะไรกับใครนะคะ ปล่อยไปก่อนในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลยนะคะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือดาบ ในความรู้สึกสิ่งที่ต้องระวังนะคะ กับความรักที่กำลังเข้ามาคือแรงดึงดูดนะคะ แรงดึงดูดระหว่างคนสองคน ความมีเคมีที่เข้ากัน มีความสนอกสนใจตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ มันมี มันมี passion มากๆเลย ทั้งความลุ่มหลง ทั้งความเสน่ห์ หา เรียกหา เพรียกหา นะคะ เพราะฉะนั้น มีเหตุผลและก็มีสติให้มากๆ มีเหตุและผลควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาจะเป็นคนที่เหมือนพลังหยินกับหยาง ความลงตัวแต่มีความแตกต่างกัน คุณจะรู้สึกว่าเขาคนนี้ไม่เหมือนใครนะคะ เขาเป็นคนที่มีอดีตในเรื่องราวของความรักความเจ็บปวดที่หนักมากๆ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันจะไม่ได้รวดเร็วทันใจเลย มันจะช้าๆค่อยเป็นค่อยไป บางทีเขาเข้ามาจีบคุณแบบกระทันหันและรวดเร็วมากๆ แต่มันจะทำให้เหมือนกับต้องหยุดต้องนิ่งต้องค้างคาไว้ เพราะเขาอยากที่จะใช้ความสัมพันธ์หรือมีภาระหน้าที่อะไรที่ต้องแบกรับที่ต้องจัดการที่ต้องดูแลนะคะ หรือคนคนนี้เขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะ เพราะเขามีประสบการณ์ความรักที่หนักมาก่อนอย่างที่บอกนะคะ และเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วย ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ ไม่ใช่นะคะ เป็นคนที่แสดงออกตรงๆทำอะไรตรงๆด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะดูแบบดูที่การกระทำคำพูดของเขานะคะ บางท่านเจอหนุ่มที่ ที่แบบ ไม่ได้ ไม่ได้พูดว่ารักว่าชอบ อาจจะแสดงออกทั้งการกระทำหรือคำพูดบางอย่างนะคะ สื่อเสียง เอ่อ สื่อผ่านเสียงเพลงแบบนี้นะคะ แปดเหรียญนะคะ บางท่านเจอ คู่ชีวิต ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆนะคะ บางท่านรู้สึกและสัมผัสได้แล้วล่ะ แต่มันจะต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวความสัมพันธ์ มีเรื่องการห่างกันนิ่งออกไป มีประเด็นกันออกไป มีความไม่เข้าใจกับฝ่ายตรงข้าม ว่าตรงข้ามเขารู้สึกยังไง คิดยังไงนะคะ จากที่ว่าเขาคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นจิตใจดีนะคะ มีเสน่ห์ มีภาระหน้าที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการอย่างมากมายเลยทีเดียว เป็นคนอาจจะชอบทำบุญด้วยซ้ำ ชอบทำบุญเป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนด้วยนะคะ อาจจะชอบเข้าวัดเข้าวา เป็นคนที่เข้าใจสัจธรรม เข้าใจโลก มองโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ นิ่งมากๆ แต่ก็มีความมั่นคง และเป็นคนขยันทำงานด้วย ขยันทำงาน ขยันเก็บเงินนะคะ เป็นคนรู้จักใช้เงินประหยัดแล้วก็มัธยัสถ์นะคะ ใครที่เจอผู้ชายลักษณะแบบนี้ดีมากๆ เพราะเขาจะรู้ว่า อะไรควรอะไรไม่ควร และถ้าถึงเวลาจุดๆนั้น เขาสามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างนะคะ ความขี้เล่น ความ friendly ความน่ารักของเขานะคะ ดูก่อนในครั้งแรก เพราะมันอาจจะทำให้รู้สึกว่ามันรวดเร็วอย่างที่บอก แต่มันอาจจะหยุดนิ่ง stop ไปนะคะ ไม่ว่าเรื่องของอะไรก็ตาม เหมือนกับว่า หยุดเพื่อดูรู้สึก ว่าฝ่ายตรงข้ามรู้สึกยังไง คิดยังไง แล้วพูดยังไง พอบางทีเหมือนกับพอได้ผ่านมา step หนึ่งแล้วมันทำให้รู้สึก มันจะใช่หรือเปล่า มันจะเป็นยังไงนะ นิ่งเพื่อหยุดคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ปัญหาที่เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป บางท่านอาจจะเจอการทดสอบจิตใจระหว่างคนทั้งสองคนนะคะ เจอคำพูดบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตรงกับเหตุการณ์ที่เขาทำนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ให้มีสติก่อน คิดก่อนว่า เอ๊ะ เขาทำไปเพราะอะไรอ่ะ เขาจะ เขาจะบิดเบือนทำไม เขาจะโกหกทำไม เขาจะแกล้งทำไม เขาจะแกล้งพูดแกล้งทำแบบนี้ทำไมเพื่ออะไรนะคะ มีเหตุและผล แล้วก็เราอาจจะเข้าใจตัวตนของเขามากขึ้น ธรรมชาติของเขามองที่ลักษณะนิสัยท่าทางของเขา ตัวตนสังคมหน้าที่ของเขาที่เขาแสดงออก ถ้าเขายังไม่ได้ปิดหมด พลังงานบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้เปิดหมดก็ได้ เขาอาจจะค่อยๆเปิดในความสัมพันธ์ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ มีพลังงานบางสิ่งบางอย่างส่องและมองและดูคุณอยู่ บางท่านทดสอบในการดูใจกัน แล้วก็ทดสอบกันไปทำให้เกิดการเสียใจร้องไห้และเจ็บปวดกันเกิดขึ้น หรือมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจและเจ็บปวด เพราะฉะนั้นถ้าโอกาสมาถึงคุยและเคลียร์ให้เข้าใจนะคะ เพราะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่า มันยัง มันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้น ขอให้ใช้จังหวะในการคุยกันแบบมีเหตุผลจริงๆ ผู้ใหญ่จริงๆ ไม่ใส่อารมณ์นะคะ สองถ้วยพลังงาน Two of Cups เป็นพลังงานของความแตกต่างระหว่างคู่คุณและเขา ไม่ว่าจะเรื่องของทางไกลต่างชาติต่างภาษาก็ตาม แต่มีความลงตัวอย่างที่บอกมันจะมีแรงดูดดึงดูดระหว่างคนสองคน มันจะรู้สึกว่าตกหลุมรักซึ่งกันและกัน มันจะรู้สึกว่าคุ้นเคยมีความผูกพันเหมือนกระจกสะท้อนถึงกันและกัน เพราะฉะนั้นความรู้สึกหลงไหล ความรู้สึกอยากอยู่ใกล้มันมีมากๆเลย แต่เมื่อบางสิ่งบางอย่างมันถูกลิขิตให้ จำเป็นต้องเดินตามความสัมพันธ์แบบ step by step นะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทดสอบของคนทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตาม ด้วยอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงานทางไกล อุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงเหนี่ยวรั้ง กับ คนทั้งสองคนหรือคนคนใดคนหนึ่งไว้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คนคนนี้เขาอาจจะ บ้างาน บ้าคลั่งหรือเจ็บปวดมาอย่างมากมาย แต่เขา เขาเปิดโอกาสเสมอนะคะ และเขามีเหตุและผลด้วย ความ balance หนึ่งต้องระวังระวังเลยคือการ balance ความอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเราและเขา balance ชีวิตเราให้เหมือนเดิม อย่าวุ่นวาย อย่าสับสนตัวเองมากๆเลย บางทีพลังงาน Two of Cups ขึ้นมาเป็นพลังงานคนในอดีตชาติ คนที่เรารู้สึกว่าตกหลุมรักดึงดูดแล้ว แล้วเหมือนกับรู้จักกันมาก่อน มันทำให้เรารู้สึกโฟกัสและสนใจเขามากๆ มันทำให้จิตใจเรากระวนกระวายสับสนวุ่นวายใจ เพราะฉะนั้น balance ค่ะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมดุลอย่างที่เราเคยเป็น เราเคยเป็นแบบไหนเราต้องเคยเป็นแบบนั้น ควบคุมจิตของเรา อารมณ์ของเรา โฟกัสกับเหตุและผล แล้วก็สิ่งที่เรา ที่เราเคยเป็น ที่เราเคยทำนะคะ หนึ่ง ระยะทางนะคะ ในการที่จะ เอ่ ระยะทางมันก็ต้องระวังเช่นกัน ระวังระยะทางกับใครคนหนึ่งที่เข้ามาใหม่ๆ หรือทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะ เขาจะเปิดใจไหม ถ้าเขาเปิดใจเรื่องของระยะทางนะคะ ว่าไม่มีปัญหาอะไรกับเขาดีมากๆ สอง เรื่องของอุปสรรคบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือการทดสอบดูใจนะคะ พิสูจน์ใจซึ่งกันและกันนะคะ ความลุ่มหลงความเสน่หาดูให้ดีว่ามันจะเป็นความรู้สึก ตกหลุมรักหรือการหลงหรือใช่อะไรยังไงนะคะ ทบทวนไตร่ตรองความรู้สึกให้ดีนะคะ แล้วก็ให้เวลากับความสัมพันธ์ อย่ารีบร้อนเกินไป อันนี้สำคัญมากๆนะคะ อย่ารีบร้อนเกินไป คือหลักๆคือหลักๆเลยคือดูเขาก่อน ใจเย็นนิ่งแล้วก็ดูเขาก่อนนะคะ ดูเขาก่อนว่าเขาโสดจริงไหม เขาโสดจริงหรือเปล่า เขามีอดีตที่ผ่านมาไหม ถ้าเขามีอดีตที่ผ่านมา แล้วเขาเข้ามาจีบ เขาเข้ามาคุยแล้วเหมือนกับว่าอยู่ๆเขาก็หายไปนิ่งไป เขาอาจจะมีอะไรที่ต้องทำหรือภาระหน้าที่อะไรจัดการ หรือ เขาอาจจะ ไปคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ แล้วรอคอยการกลับมาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งนะคะ หรือว่าปัญหาอะไรที่เขายังรู้สึกยังบอกเราไม่ได้ ใหม่ๆการคุยครั้งแรก การเริ่มต้นครั้งแรก หรือการสร้างความสัมพันธ์ สานความสัมพันธ์ครั้งแรก มันเราอาจจะไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นเบื้องหลังของเขา ความในใจของเขา ความเจ็บปวดของเขานะคะ อุปสรรคความเสียใจของเขาหมดหรอกนะคะ เขาจะค่อยๆเปิดมา เพราะฉะนั้นให้ ให้เวลาเขาใจเย็นกับความสัมพันธ์ ไม่ว่าใครจะเข้ามาหาเรา ความใจร้อนมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ดูคู่ของเราว่าเขาเป็นคนแบบไหน สังคมหน้าที่การงานเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเข้ากับเขาได้ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ระวังว่าเขาจะเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าด้วยนะคะ เป็นสแกมเมอร์ไหม ใช่คนจริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาคือบางคนเขาก็พอมีปัญหาทุกข์อะไรในใจ เขาก็จะไม่ได้บอกเราอะค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเขาเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้นำมากๆ หรือว่าคิดกับตัวเองมากๆ เขาจะแบบ บางทีถ้าเป็น เป็นปมในใจของเขาหรือปัญหาอะไรเขายังไม่อยากให้เราถามนะคะ ไม่อยากให้เราถาม ไม่อยากให้เราเซ้าซี้อะไร คุยกับเขาเรื่องอื่นที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุข พอเขามีความสุข แล้วเขาอาจจะได้ energy ดีๆ ได้ไอเดียดีๆ ได้วางแผน ได้คิดโปรเจกต์ คิดอะไรวางแผนในชีวิตอนาคตคุณกับเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นกำลังใจดีมากๆเลย การคิดลบเป็นสิ่งที่ไม่ดี ยังไงก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ส่องแล้วมองแล้วดูเขาไปเรื่อยๆ ใช้เวลากับเขา ดูท่าแท้ของเขาว่าเขาเป็นยังไง เขาก็ดูท่าแท้ของเราเหมือนกันว่าเป็นยังไง นิ่งๆแบบนี้แต่เขาก็ดูท่าแท้ โอกาสการคุยการประสานความสัมพันธ์ ระวังก็คือคำพูดเช่นกัน อย่างที่บอก สิ่งที่ต้องระวังคือคำพูดเช่นกัน คำพูดมีเหตุและผลไหม คำพูดมีอารมณ์ไหม คำพูดเหวี่ยงหรือเปล่านะคะ เหวี่ยงหรือเปล่า อารมณ์ไหนเป็นยังไงนะคะ กิริยานะคะ การวางตัวนะคะ สิ่งสำคัญมากๆ การวางตัวของ ของคุณและเขา เพราะว่าเจอกันครั้งแรกมันรู้สึกประทับใจแน่ล่ะ แต่พอคุยไปอะไรไป การวางตัว เอ๊ะ วางตัวไม่ถูกต้องเราจะวางตัวยังไง เมื่อเขายังไม่ได้ เรากับเขายังไม่ได้แบบตกลงเป็นอะไรกัน หรืออะไรก็ปล่อยไปก่อน ยังไม่ต้องขอความชัดเจนหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ คุยๆไป แต่ว่าเราก็ต้องไว้ตัวเราด้วยนะคะ ไว้ตัวและเห็นคุณค่ากับตัวเรา แล้วก็ ให้ความแบบ ให้พื้นที่ของเขาด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะง่ายกับเขาหมดเลย ไม่ใช่ เราจะต้องเก็บบางสิ่งบางอย่างควบคุมให้เขาอยู่ใต้ การควบคุมของเราเหมือนกันนะคะ ดึงพลังงานเรากลับมาเหมือนกัน อย่าที่จะให้เราต้อง เข้าหาพลังงานเขาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นใจแข็งไว้นะคะ ก็ การวางตัวเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ การวางตัวพลังงานดีๆของเราจะ จะ จะสะท้อนจากภายนอกทำให้เขารู้สึกว่า ค่อยๆเข้าหาเรา แรกๆเขาจะรู้สึกว่าจะทำให้เราประทับใจ จะทำให้เขา จะทำให้เราชอบเขา แต่พอเขารู้ว่าเราชอบเขาแล้วเขาก็รู้สึกเริ่มที่จะเปลี่ยนนะคะ เริ่มที่จะเปลี่ยนสานความสัมพันธ์ ถ้าเจอคนที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีความเป็นผู้นำมากๆนะคะ เป็นคนที่แบบโหผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะ และเป็นคนที่แบบ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่แบบเดอะชอบเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ มีหน้าที่จัดการเยอะแยะมากมาย เป็นคนจิตใจดีด้วย ก็ต้องดูว่า เขามีขอบเขตของเขาหรือเปล่า คือต่างคนต่างต้องมีขอบเขต ถ้าคนคนนั้นเข้ามาแล้วไม่มีขอบเขตเลย สุรุ่ยสุร่ายไปเรื่อยๆ นี่ต้องระวัง เพราะทุกคนมีเซนส์สัมผัสของตัวเองดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดร้องไห้นะคะ มากๆแล้วก็ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ แล้วมัน มันไม่ใช่ไอเดียหรือว่า guideline บางอย่างที่เราเคยได้รับรู้หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันควรจะเป็นไป เรามี sense อยู่แล้ว ถอยออกมาแล้วคุณจะเจอสิ่งคนที่ดีกว่านะคะ ใครที่กำลังเป็นแบบนั้นอยู่นะ โอเค Temperance การลองคุยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าถ้าความรักกำลังจะเข้ามาเนี่ย เราลองคุยก่อน ลองคุยลองปรับ ลองซึมซับความเป็นธรรมชาติระหว่างตัวตนของเขานะคะ เราไม่เคยรู้จักกับเขามาก่อน เราก็ต้องซึมซับความเป็นตัวตนของเขานะคะ ว่าเขาเป็นยังไง ค่อยหาเวลาแบบมาเจอกันตัวต่อตัว มาเดทกันทานข้าวกัน มาได้เห็นเวลา เวลา เอ่อ คำพูด สีหน้า ท่าทาง การแสดง เราจะจับผิดจับสังเกตเขาได้ ว่าเขาชอบเราไหม หรือเขามีปฏิกิริยายังไง คนที่ไม่ชอบเขาก็จะนั่งห่างๆ นั่งกอดอกไป นั่งแบบไม่อยากสนใจ เหมือนกับว่าเขาจะพยายามพูดอะไรที่แบบเห็นกับตัว พูดเข้าหาเราเห็นกับตัว แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเขาชอบเราจริงๆ เขาอยากสานความสัมพันธ์จริงๆ เขาจะค่อยโน้มตัวเข้าหา เข้าใกล้ รับฟังคุณให้มาก ไม่พูดจาละลาบละล้วง เป็นสุภาพบุรุษ ให้เกียรติดูแลและ take care เป็นอย่างดีนะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยว่า ระวังด้วยว่าเขา เอ๊ะ เขาทำแบบเจ้าชู้ไหม หรืออะไรยังไง ก็ต้องดูเขาเก็บ เก็บความเป็นณจุดๆนั้นไว้ ไว้ดูเขาในครั้งต่อไปนะคะ เพราะเดทที่หนึ่ง เดทที่สอง เดทที่สาม ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่า ยิ่งนานวันนะคะ มันก็จะรู้สึกสัมผัสได้ว่า มันเหมือนเดิมไหม หรือว่ามันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปนะคะ การเปิดเผยนะคะ judgment การเปิดเผย บางทีบางครั้ง ถ้ายังไม่ถึงเวลาอะไร ต้อง ต้องระวังให้ดี แรกๆคุยกันหรือว่าเรียนรู้กัน ต้องระวังให้ดีว่าการเปิดหมดเลยมันก็ไม่ดีเหมือนกัน เราก็ต้องมีโหมดว่าเก็บอะไรที่มันดูลึกลับแล้วก็น่าค้นหาไว้นะคะ ให้เขาอยากที่จะเข้ามา ใกล้เรา อยากที่จะค้นหาเราดูน่าสนใจนะคะ ดูวางตัวดีนั่นแหละ ก็คือการวางตัวของเรานะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างปรับเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดอะไร เปิดใจ เปิด อะไรที่ควรจะเปิด คุยอะไรควรที่จะคุยอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่ามี มีการแบบ อะไรที่มันรู้สึกว่าอยากจะพูดก็คือพูด อะไรที่รู้สึกว่าเออยังไม่สมควรที่จะพูดไป หรืออะไรที่ยังไม่สมควรถาม ก็ยังไม่ต้องถามนะคะ เพราะว่าจังหวะแล้วก็เวลา มันจะทำให้เราได้ ได้ถาม ถาม ถามคำถามนี้ จังหวะวันและเวลาให้เรา ให้เราได้แบบคุย คุยอะไรแบบนี้แบบนี้ มันจะมีจังหวะแบบนั้น สองดาบ หยุดคิดนิ่งทบทวนความรู้สึกการกระทำก่อนนะคะ ไม่ว่า ไม่ว่ามันจะแบบรู้สึกว่าตกหลุมรักหรือว่าชื่นชอบหรือว่าคุยแล้วถูกคอยังไง หยุดนิ่งดูทบทวนก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงความรู้สึกของเราและเขามันตรงกันจริงหรือเปล่า พิสูจน์นะคะ ข้อหนึ่งข้อที่สองมันจะเป็นไปยังไงนะ ซึมซับการที่เขาพิมพ์หาเราเขาแสดงออกยังไง มันน่าจะไปในทิศทางไหนคิดนะคะ คิดด้วยเหตุและผลนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้มากๆนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกสัก Six of Cups คุณจะได้เจอพลังงานคนในอดีตชาติ คนที่คุณรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆ คนที่คุณกับเขามีความแตกต่างกันนะคะ คุณจะได้เจอคู่แท้ของคุณอย่างแน่นอน คู่แท้และความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ขอให้เชื่อใครที่รู้สึกว่ากำลังจะ move on กำลังจะเดินทางอะไรก็ตามแต่ขอให้เชื่อว่าคนในอดีตชาติเขารอคุณอยู่ ถ้า energy พลังงานเก่าๆไม่ตัดออกไป นะคะ กับความเสียใจที่เราเคยได้รับ คุณไม่เจอแน่นอนเลย เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขเรา flow เรามีความสุขอะ เราเป็นธรรมชาติ เป็นตัวของตัวเอง แล้วเราพร้อมทุกอย่างเลยอะค่ะ เราไปสถานที่บางที่หรือว่าได้เอาตัวเองเข้าสู่อะไรที่มันมีตัวเลือกมี choice เราจะเจอคนคนนั้นแบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็รู้สึกอบอุ่นและคุ้นเคยมากๆ คุณจะเจอความผูกพันที่คุณไม่เคยได้รู้จักกับใครมาก่อน คุณจะเจอรักแท้ที่เขา ที่เขาไม่เคย ที่คุณไม่เคยได้พบเจอ ที่คุณไม่เคยได้ประสบ คุณจะรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ จะอบอุ่นและคุ้นเคยเหมือนได้กลับบ้านมีความผูกพันกันมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่มีความผูกพันรักแท้จริงๆ เขาจะปฏิบัติกับคุณแบบดีมากๆ สิ่งลบๆเขาจะไม่พยายามทำเลยอะค่ะ เขาจะพยายามทนุถนอม แล้วก็ดูแลคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ กับความรักที่กำลังจะเข้ามานะคะ ขอให้มั่นคงไว้ บางท่านเจอความสัมพันธ์แบบนิ่งมากๆ แต่มีความมั่นคง แต่วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ วันเวลาจะตอบคุณได้เองว่ามันจะใช่หรือเปล่า เหมือนที่ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามัน มันต้องเป็นไปแบบนั้น คุณจะเห็นภาพนะคะ ถ้าคุณเจอคนที่ใช่ แล้วความสัมพันธ์มันไปเรื่อยๆ ปี สอง ปี สาม ปี มันจะเห็นภาพ มันจะเห็นภาพใหญ่ขึ้น เขาก็เหมือนกัน ผู้ชายเขาก็เหมือนกัน เขาจะเห็นภาพคุณกับเขาใหญ่ขึ้น ภาพงานวิวาห์ใหญ่ขึ้น ภาพครอบครัวใหญ่ขึ้น บางท่าน ผู้ชายบางท่าน มีเหตุและผลมากๆ มีตรรกะมากๆ เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะเห็นภาพคุณกับเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอเป็นภาพที่ใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเป้าหมายแล้วระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาจะโฟกัสเดินไปทีละสเต็ปในความสัมพันธ์เลยนะคะ และถ้าเจอผู้ชายที่ดีที่สุภาพนะคะ เขาก็จะพยายามให้ความสัมพันธ์มันเป็น เป็นรักความรักที่มันโรแมนติกอะ ยังไงทุกๆคนก็อยากมีความรักความโรแมนติก แต่ความรักความโรแมนติกมันจะเป็นแบบไหนนะ เป็นแบบ เอ่อ ลิ้นกับฟัน หรืออะไรที่มันเข้าไปกันต่อได้ เพราะฉะนั้นค่อยๆเรียนรู้นะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังเนาะ สิ่งที่ เอ่อ ดูว่าเขาสแกมเมอร์ไหม ดูว่าเขาโสดหรือเปล่า หรือดูว่าลักษณะตัวตนเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสที่จะเรียนรู้ตัวตนของเขาจริงๆ ให้นานที่สุด ถ้าเขาพร้อมนะคะ คือคุณพร้อมแล้วล่ะนะคะ คุณ คุณ you are ready แล้ว คุณพร้อมแล้ว แต่เขาพร้อมไหม ถ้าผู้ชายเอ่ยปากที่จะขอคบนะคะ ขอ ขอแบบเราเป็นแฟนกันนะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือสิ่งที่แบบพีคมากๆ คือคุณจะรู้สึกปลื้มและมีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่เราไม่ต้องแบบโฟกัสว่าเฮ้ยจะเอายังไงกับฉัน จะเอาตอนนี้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบจะชัดเจนตอนนี้หรือเปล่า มันยิ่งกดดันให้เขา เพราะเขาอาจจะยังไม่พร้อม เขาอาจจะมีภาระหรือว่าอะไรคิดมากมาย คือต้องเตรียมอะไรในชีวิตของเขา ก็ดูว่าเขามีเป้าหมายหรือเปล่า แล้วก็ระวังในเรื่องของการถามความชัดเจนนะคะ อันนี้ก็คือระวังเหมือนกัน เพราะว่า เอ่อ เราก็ต้องดูว่าคนที่เราคุยเขามีเป้าหมายในชีวิตไหม บางทีคุย คุยกับคนก็คือคุยอะไรที่หลักๆในชีวิต คุยเล่นๆไปเล่นๆมาบางทีมันเด็กๆที่มันแบบว่าไม่ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่รู้ว่าเป้าหมายเป็นอะไร เพราะฉะนั้นลองยิงคำถามหรือว่าอะไรที่เป็นหลักๆในชีวิตแล้วเขาจะตอบยังไงนะคะ ผู้ชายบางคนนะคะ บางท่านเจอหนุ่มที่เขายิงคำถามมาโดยที่เป็นคำถามที่ให้โดย โดยส่วนตัวแล้วนะคะ เจอ เจอหนุ่มนะคะ เจอคู่ชีวิตของตัวเองยิงคำถามมาเหมือนกันว่า ว่า เอ่อ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างตัวเองแล้วกัน คู่ชีวิตของตัวเองนะคะ เขาก็ยิงคำถามมานะคะ โดยที่อยากให้ อยาก เขาอยากรู้ไอเดียของเรา ไอเดีย แล้วก็สิ่งต่างในชีวิตของเราว่าเขา ว่าเราจะตอบยังไงนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาแบบต้องการอะไร แต่รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ ยูจะต้องแบบนี้ งี้นะ บางท่านก็คืออาจจะเจอเหมือนกัน คือคู่ชีวิตหรือคนที่คุยยิงคำถามมาเพื่อที่จะถามอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าลักษณะเขาเป็นยังไง เรียนรู้กับเราใน ในแบบไหนนะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ ก็ต้องดูว่าเขาพร้อมหรือยัง ถ้าเขายังไม่พร้อม เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมและเอ่ยปากมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และก็การขอแต่งงานก็เหมือนกันใช่ไหมคะ การขอแต่งงานเป็นอะไรที่สำคัญ ถ้าสเต็ปคุยๆกันแล้ว ขยับสถานะแล้ว คือเขาต้องขอเป็น เป็นการ commitment แล้วล่ะนะคะ แล้วยิ่งการขอแต่งงานเราจะไปขอแต่งงานเขาไม่ได้ ก็เหมือนอารมณ์นั้นใช่ไหมคะ เราต้องแบบรอให้เขาขอแต่งงานสักทีเมื่อไหร่นะ ถ้าคือมันจะมี sign บางสิ่งบางอย่างเตือนให้คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไป เมื่อถึงจุดๆนั้นมันมาถึงการที่แบบเอาอารมณ์ของการถามความชัดเจนของเขาเพื่อ คือถ้าเราคุยกับเขายังไม่ถึง ไม่กี่เดือนนะคะ ยังไม่ต้องถามดีกว่านะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถ้ารู้สึกว่าเขาดูเหลาะแหละ เขาไม่ใช่เราไปถามเขาแสดงว่าไม่รู้ว่าเขามีเป้าหมายอะไร เพราะฉะนั้นลองยิงคำถามไปอย่างที่บอก ยิงคำถามอะไรหลักๆสำคัญสำคัญในชีวิต แล้วเขาจะตอบว่ายังไง แล้วก็มาทบทวนว่าเรากับเขาว่ามันเป้าหมายเดียว เดียวกันหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เขาพร้อมหรือยัง หรือว่าเขาต้องใช้เวลากี่ปีในการพร้อมในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าคุณพร้อมแล้ว If you believe นะคะ ใครที่ยังไม่เจอคุณจะได้เจออย่างแน่นอนค่ะ บางท่านอาจจะเจอแล้วด้วยซ้ำ If you believe คุณจะเจอรักแท้ของคุณ คุณจะเจอคนที่ใช่ คุณจะเจอสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะเจอคนที่มีเคมีที่เข้ากันและก็ศีลเสมอกันนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณ ยังไงคนที่ใช่ก็จะกลับมา กลับมาเพื่อเรียนรู้ กลับมาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ กลับมาเพื่อที่จะต่อยอดไปให้ถึงจุดหมายระหว่างคุณกับเขาค่ะ เพราะทุกคนต้องการความรัก ทุกคนอยากมีคู่ ทุกคนอยากมีครอบครัว อยากแต่งงาน Ask your angels เมื่อไหร่รู้สึกว่าสับสนวุ่นวาย อยู่กับตัวเอง ถาม ถามตัวเอง แล้วก็ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้านะคะ ที่ดูแลเราปกป้องเรานะคะ ช่วยเหลือผู้คน มีน้ำใจกับผู้คน คุณเจอคนที่เขาแบบเป็นนักบุญนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบ เป็นผู้ให้นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ เป็นผู้ให้นะ forgiveness นะคะ เรียนรู้แล้วก็ให้อภัย ให้โอกาสกับชีวิตของเราเอง แล้วก็ให้โอกาสกับ คือเหมือนกับว่าคิดดีทำดี มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วเราจะเจอสิ่งที่ดี เจอพลังงานแบบนั้น ท่านทุกๆคนนะคะ มี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเศร้า เหนื่อยล้าเหลือเกิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะคุ้มครอง แล้วก็ปกปักรักษาให้คุณรู้สึกว่ามีความสบายใจ ขอให้ ทำสมาธิ สวดมนต์ หรือว่าอยู่กับสิ่งที่ สิ่งที่มีเหตุและผลควบคุมอารมณ์ของตัวเองค่ะ อย่างที่บอกเนาะ อะไรที่ไม่ดีก็ให้อภัยจงให้อภัย ให้อภัยกันไป perfect timing ค่ะ ช่วงจังหวะเวลาที่ดีเท่านั้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม หน้าที่การงานการเงินของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นจังหวะที่ดี เราจะเริ่มงานใหม่ เรารู้สึกว่า เออ งานนี้มันพอละ เราสมควรที่จะเริ่มงานอีกงานใหม่ละ เราต้องหางานละ พอมันเป็นช่วงเวลาจังหวะที่ใช่ของชีวิตที่ลงตัว คุณก็จะได้มีการเปลี่ยนงาน หรือการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆ ความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน ถ้ายังรู้สึกว่าตัดใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้ ยังเสียใจอยู่ มันก็ไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดี เยียวยาความรู้สึกของตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะ พอเราได้โสดนานๆปุ๊บ เราจะรู้สึกว่าเห็นคุณค่าตัวเรา เคารพแล้วก็ให้เกียรติเรา แล้วก็รู้จักที่จะเลือกที่ตัดสินใจกับใครที่จะเข้ามาคุยกับเรา และดูเราก็จะดูออกด้วยว่าเขาพลังงานเหมือนเราหรือเปล่า เข้ากับเราได้ไหม มีเหตุและผลควบคุมอารมณ์ เราจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เราจะเติบโตมากขึ้นไปอีกนะคะ ช่วงจังหวะของชีวิตเท่านั้นนะคะ บางท่านยังไม่เจอ เดี๋ยวก็ได้เจอค่ะนะ ขอให้เอาตัวเองสู่ สู่ เอ่อ สู่สถานการณ์หรือว่า อะไรที่มีตัวเลือกให้เราได้เลือกนะคะ เราต้องเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจชีวิตเราเราเราลิขิตเราเลือกที่จะเดินได้ค่ะนะ อย่าให้ใครมากำหนดชีวิตของเรานะคะ ก็ประมาณนี้สิ่งที่ต้องระวังกับความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ แล้วก็มอบพลังให้กับทุกๆคนนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ใน topic แบบนี้นะคะ จะพยายามทำเข้ามาแล้วก็ เพราะบางคู่เจอคู่ที่แบบว่ามาสอนให้เราเป็นคนที่เข้าใจความสัมพันธ์ เข้าใจรักแท้ นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆ มีความสุข เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ